สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู อุปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะคะ อุปลาหมอ เราจะมาทำกันเลยค่ะ มาทำอุปลาหมอนะคะ ก็มีสิ่งที่เราจะใช้ก็คือผักขะแยงเนาะค่ะ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีผงนัวนะคะ ปลาบ่หลายนะคะก็ใส่เกลือประมาณนี้ค่ะ ใส่เกลือประมาณนี้ แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ปลาลงลีค่ะพี่น้อง ฝนตกปลาก็เลยลงหลีนะคะ เราก็เลยจะทำการอุ คนไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักขะแยงลงไปค่ะ ใส่ผักขะแยงลงไปคนค่ะ คนให้ผักขะแยงเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งเตานะคะวันนี้จะไปตั้งเตาค่ะ คนให้ผักขะแยงเนาะค่ะ คนให้ผักขะแยงเข้ากัน แล้วเราก็จะนำมาตั้งเตาค่ะ นำมาตั้งเตา ทาให้น้ำบกแล้วค่ะ ยกมาตั้งไฟแล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปด้วยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไป พร้อมกันนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ ถ้าให้สุกพุ่นละค่ะบัดนี้ แล้วค่อยมาเปิดดูอีกหนึ่งรอบโอ้ยหอมผักขะแยงแล้วบัดนี้ หอมผักขะแยงมาก น้ำบกกะสิเอาค่ะพี่น้อง รอให้น้ำบก หมูปลาซิวเนี่ยปลาคอหน่อยปลาลูกคอกนะคะ เปิดหม้ออุ้ย เป็นอายทวนทวนเลยค่ะอืมหอมขะแยง หอมมาก หอมผักขะแยงมากเลยโผดโผดโผด พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว อูปลา อูปลาเข็งอูปลาลูกคอกเด้อค่ะ พร้อมแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว บุย คน อุ้ย พอดีน้ำบกพอดี พอดีพอดีเลยคน อุ้ยหุ่น หุ่น หอม หอมผักขะแยง อืม ไปค่ะบัดนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อูปลาของเฮาพร้อมเสิร์ฟแล้ว อูปลานา เป็นตาแซ่บบอค่ะ เป็นตาแซ่บบอ อูปลาหน้าเฮาเป็นตาแซ่บบอ อืม